โอเคครับขอกลับเรียนไทยกันด้วยนะครับอยู่ผมกิตติ5K ก็เล่นเกม ROV นะครับ โอ้โห นี่มาเล่นบท ต้องเจอตัวปอบใหม่ต้องเจอ ได้ตำแหน่งแล้วรอมันนึก นี่จะเจอยอนโลม ครับ เจอบักกัก ยอดคุณอาชา น้องชาย เจอพี่น้องชาย กับกันบ้านก่อนเพิ่งเริ่มเกมเย็น จาก มาแล้วมาเลนกลางแล้ว อย่างดี ดึงคิตตี้มาโอ้ยหนักด้วย รักเกมงั้นด้วย เจอกันน้องชาย มาข้ามา มาข้ามา ดึงมา แม่งเอ้ยอ๋อเยอะ3ตัวถอย อย่าเพิ่งตายนะ ไม่รอด เอาเลยได้ต่อยข้ากิก ข้าเลยก็ นั่นแหละตัวเพื่อน แล้วตายไหมนะ เพื่อนรอแก๊กพรุ่งนี้ก่อน รอแก๊กพรุ่งนี้ก่อนนะเพื่อน อ๋อเรากลับมาแล้วเข้ามาแล้ว คือดึงเราก็ เมียนตี ดึงเราก็ เอาไว้ โซ่ดึงวิญญาณบ้าง เอาละมาแล้ว ดึง ว้าว โหว้าวเยอะแล้วว้าวเยอะเหลือเกิน นาคอสคุงใจเย็น มาดิ แล้วกูเตะกูเจ็บกูเตะ ข้อมูลอะไร ดึงอ่ะ มาโดนคอ เพื่อนไม่มาตัว ที่ตีมาโดนลูกเกมข้อ โดน อะไรเหลือเกิน เจอกันคิดซี่ เจอกันน้องชายเจอกันผู้สาว กำลังไปดึงวิญญาณเจ้าแล้ว เราไปดึงวิญญาณ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนคนมันเจอแล้วอยู่ข้างล่างเอง ได้จิตเกาะมาจะคลิปโถ่เอ้ยคลิปไว้ ใช่กินอะไรงั้นน่ะ เช่น กินมึงอะยาลิ ว้าวขาดไปดิดึงตัวไว้เอลตู้ฆ่ากีฬาไปได้ เอลตู้ยิงเตก้าสวยนั่นแหละสไนเปอร์1,000 เมตร ตัวสุดยอดเลยเอลตู้คุง สไนเปอร์มือหนึ่ง ดึงย้อนดึงย้อน ตีเจ้าต้องเหยี่ยวกันในการดึงย้อนในการดึงครั้งนี้ เจ้าอยู่สนามรบนานเกินไปแล้ว เจ้าอยู่รบนานเกินไปแล้วกับแม่งนี่ รอช่อง โอ้จะได้จังเนี่ยวะ ดับดับ ตีแล้ว อินนี่อยากจะฆ่ามันเหลือเกิน ลูกอยากเจ็บกันลูกอยากเจ็บ เยอะ ถอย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  ถอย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  ใครถ้าไกลเลยนะ งั้นผมมาข่ามา ตีป้อมกลางเลยมาตีป้อมกลางเลยมาคูตีเลยตีเลยตีเลยตรงไหนตรงไหน ตีสำเร็จโอ้ยตียกมาสำเร็จ โอ้ ตีแม่งตีเยอะจัดโอ้ยแหลกโอ้ปิงโอ้ย ตายห่าเลย ว่าเย็นไปเย็นไป แหลกมาก ยังไง โอ้ย พอจิตผม ตายตีน้องชาย อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ย ตีลูกเกม อยู่ไหนอยู่ไหนดึงมา เฮ้ยแม่งฉลาดจริงเดินอ้อ วิ่งเหลือเกิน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  เล่นยากมากหนักเหลือเกิน โอ้ย หนักดึงไม่โดน หนักเหลือเกินหนักเหลือเกิน หนักเกินหนักเกินหนักเกิน ดึงก็ไปหนึ่งทีดึงโชว์ดึงคลิปจะดึงลมหนึ่งที ดึงคมลมกิบอะจำไว้ จำไว้ดึงลมคมกิบอะน้องชาย ยกบอก ดึงโอ้ดึงลมคมกิบอ่ะดึงลมอ่ะ รอก่อนเราจะมาดึงหน่อย แล้วก็ดึงด้วยอัด ตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมอะไรก็ดีแล้ว ดึง ดึง ยังดีตอบอีกที ดึกมาดู กอกเลยลูกวัวเลย อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยไม่ได้โดน กาอันไปอยู่ใต้ ไว้รัดคุงนั่นแหละรัดคุงเก่งมากมาก คุณจะทำอะไรดีแล้ว ดีแล้วผมใจทั้งหลายเอาละรีบสนุกจิตเลย ไอ้ขอมันต้องไอ้มาพิการน่ะไอ้มาโพนี่น่ะมาโพนี่จะฆ่ามาโพนี่ มาฆ่ามา ไปเลย พวกน้อยทำให้ไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องไม่ใช่ชนะของเรา เราจะไม่เอาไม้ไข่ขี้หน้าใคร ไอ้ตะกอนแรงเอาไม้ที่ไหนนั่นเงินตูหน้าแบบแม่ง มันแจกจากปีจนเป็นพี เล่นแก๊กที่อับหายหน้า ดึงไปดึงสำเร็จถอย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  รอดึงฟองบางอย่างเช่นลูกยักษ์เกมเงี้ย ไอ้ลูกเกมขังคู่มัน บอไปหนึ่งที มาดึงมามันนี่มาเดี๋ยวดึงกระตุก ไปดีกว่า ไม่นะเอลตู้ ลูกพ่อเอลตู้หนีได้เอลตู้ แม่งไอ้ตาย ดึกกูดีแม่ง ไม่นะเอลตู้กูตายแล้ว การมันจริงมันเยอะเกินแม่ง แต่กินมันทรมานแต่กินมันโอ้กินแต่เหนื่อย ให้แต่เหนื่อยนะทิ้งไว้ เอา มามันตายนี่ก็มาตาย ของดี โอ้ จะตีเยอะเกินเกินดีเลยล้างออก โอ้ ยังตอกตายนะเศรษฐกิจน้องหีนี่ ดาเมจมันแรงเกิน และคายตัวสวย นั่นแหละแล้วไม่ตายไหมตายไหมนะแล้วคุณน่าจะไม่รอดแล้วคุณ ตัวไปกินล่าตายมันวิ่งแล้วเทมกัน นี่มันมาของ อะไรไหม ได้คูพังเทพเจ้าได้คูเทพเจ้า เทพเจ้ามูเทพเจ้ามาตะกี้ วอตคิวนี่มันต้องให้เม็ด ให้นะมึง ให้พีนะเขาต่อยบ้านแตกเรียบร้อย จบ ชนะอย่างสวยงามด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของแก๊ก คุณรอบชนะ แล้ววิจดี สมบูรณ์แบบความโง่เขา ขอเอิญ ผมแลได้เองพี100%สัมผัสได้ถึงพลังของแรด สภาพเนี้ย เชื่อดิ MP แรดฟูดับ MP อย่างแน่นอนแรดเนี่ย กดไลค์ให้เลย กดไลค์ให้แรดก่อน ว่าเจียวแรด MP มหาเทพลำไม่เป็นน่ะ กลับไปเลยทุกคนกดไลค์ให้กดไลค์ให้กดไลค์ให้มหาเทพลำไม่เป็น แต่ก่อนเอาไปมีตะพีจากตูน6ตูน60โอเคครับอุ้ยมาโหมาติบมาหนึ่งตูดมาติบสาม มาตายโหลจัด นี่มันมาการหว่าทำไม่ได้เลยเจ้าตู โอเคครับสำหรับ part นี้จบนี้ใครชอบมากกดไลค์ชอบมากกด sub นี่ไปเจอบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะจ๊ะ